พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู เอ็กโซโดบทที่ยี่สิบหก วงเล็บห้า สิ่งปกคลุมของพลับพลา บทที่ยี่สิบหก ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่ เจ้าจงทำพลับพลาด้วยม่านสิบผืน ทำด้วยใยป่านฟั่นเกลียวเนื้อละเอียด และด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม จงปักรูปคารูบีมไว้ด้วยช่างฝีมือผู้มีทักษะ ม่านผืนหนึ่งให้ยาว ยี่สิบแปด ศอก กว้างสี่ศอก ม่านทุกๆผืนนั้นให้มีขนาดเท่ากัน ม่านห้าผืนให้เกี่ยวติดเป็นแถบเดียว และอีกห้าผืนนั้นให้เกี่ยวติดเป็นแถบเดียวกันด้วย จงทำหูด้วยด้ายสีฟ้าติดไว้ที่ขอบริมม่านแถบที่หนึ่งสำหรับเชื่อมต่อ และที่ขอบริมม่านแถบที่สองก็ทำด้วยเช่นกัน ที่ขอบริมม่านแถบที่หนึ่งให้ทำหูห้าสิบหู และที่ขอบริมม่านแถบที่สองให้ทำหูห้าสิบหูให้ตรงกัน จงทำขอทองคำห้าสิบขอสำหรับใช้เกี่ยวม่านให้เชื่อมต่อพลับพลากลายเป็นหลังเดียวกัน เจ้าจงทำม่านด้วยขนแพะเป็นกระโจมที่คลุมพลับพลาอีกสิบเอ็ดผืน ให้ทำม่านทุกผืนยาวสามสิบศอก กว้างสี่ศอก ให้มีขนาดเท่ากันทั้งสิบเอ็ดผืน ม่านห้าผืนให้เกี่ยวติดกันต่างหาก และม่านอีกหกผืนให้เกี่ยวติดกันต่างหากเช่นกัน และม่านผืนที่หกนั้นจงพับเป็นสองทบ ให้ห้อยซ้อนลงมาข้างหน้าพลับพลานั้น จงทำหูห้าสิบหู ติดกับขอบริมม่านแถบที่หนึ่ง และทำหูอีกห้าสิบหู ติดกับขอบริมม่านแถบที่สอง แล้วทำขอทองเหลืองห้าสิบขอ จงเกี่ยวขอที่หูม่านให้เชื่อมต่อด้วยกัน กลายเป็นกระโจมหลังเดียวกัน ส่วนชายม่านครึ่งหนึ่งที่เหลืออยู่นั้น จงให้ห้อยลงมาข้างหลังพลับพลา ส่วนม่านคลุมพลับพลาซึ่งยาวเลยไปข้างละศอกหนึ่งนั้น ให้ห้อยลงมาข้างๆพลับพลา ทางข้างนี้และข้างโน้น สำหรับใช้กำบัง จงทำสิ่งคลุมกระโจมด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง และจงคลุมข้างบนอีกชั้นหนึ่งด้วยหนังปลาโลมา วงเล็บหก ฝากระดานของพลับพลา บทที่ยี่สิบหก ข้อสิบห้า ถึงข้อสามสิบ จงทำฝากระดานของพลับพลานั้นด้วยไม้ซิติม กระดานนั้นให้ยาวแผ่นละสิบศอก กว้างศอกครึ่ง ให้มีเดือยแผ่นละสองเดือย เพื่อจะให้ยึดติดกัน กระดานทุกแผ่นของพลับพลาให้ทำอย่างนี้ ด้านใต้ของพลับพลาให้ทำกระดานยี่สิบแผ่น จงทำฐานรองรับด้วยเงินสี่สิบอัน ใต้กระดานแผ่นหนึ่งให้มีฐานรองรับสองอัน สำหรับสวมเดือยสองอัน ใต้กระดานแผ่นถัดไปให้มีฐานรองรับสองอัน สำหรับสวมเดือยสองอัน ด้านที่สองของพลับพลาคือข้างทิศเหนือนั้นให้ทำกระดานอีกยี่สิบแผ่น และทำฐานรองรับด้วยเงินสี่สิบอัน ใต้กระดานแผ่นหนึ่งให้มีฐานรองรับสองอัน และใต้กระดานแผ่นถัดไปให้มีฐานรองรับสองอันเช่นกัน ส่วนด้านหลังของพลับพลาคือทิศตะวันตก ให้ทำกระดานอีกหกแผ่น และทำอีกสองแผ่นที่มุมทั้งสองของด้านหลังพลับพลา กระดานที่มุมทั้งสองนั้น ข้างล่างให้ประกบเป็นคู่ ข้างบนยอดของกระดานให้ยึดด้วยห่วงห่วงหนึ่ง ทั้งสองมุมต้องทำเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดมุมสองมุม รวมเป็นกระดานแปดแผ่นด้วยกัน และฐานเงินสิบหกอันสำหรับรับกระดานนั้น ใต้กระดานแผ่นหนึ่งให้มีฐานรองรับสองอัน ใต้กระดานแผ่นถัดไปก็ให้มีฐานรองรับสองอัน ให้ทำกลอนด้วยไม้ซิติมห้าอันสำหรับฝากระดานพลับพลาด้านหนึ่ง และกลอนอีกห้าอันสำหรับฝากระดานพลับพลาอีกด้านหนึ่ง และกลอนอีกห้าอันสำหรับฝากระดานพลับพลาด้านหลังคือทิศตะวันตก กลอนตัวกลางสำหรับลอดผ่านให้ตลอดกันจากปลายข้างนี้ไปถึงปลายข้างโน้น หุ้มกระดานเหล่านั้นด้วยทองคำและทำห่วงทองคำสำหรับให้กลอนลอดผ่าน และกลอนนั้นให้หุ้มด้วยทองคำ พลับพลานั้นเจ้าจงทำตามแบบที่เราได้ชี้แจงแก่เจ้าแล้วที่ภูเขานี้ วงเล็บเจ็ด ม่านบังที่อยู่ในพลับพลา บทที่ยี่สิบหกข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบห้า เอ็กโซโดบทที่ยี่สิบหกข้อสามสิบเอ็ด เจ้าจงทำม่านบังผืนหนึ่งของพลับพลา ทอด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และใยป่านฟั่นเกลียวเนื้อละเอียด ให้ปักเป็นรูปคารูบิมไว้ด้วยฝีมือช่างผู้มีทักษะ จงแขวนม่านบางนั้นด้วยขอทองคำไว้ที่เสาไม้ซิติมทั้งสี่ที่หุ้มด้วยทองคำ ซึ่งตั้งอยู่บนฐานเงินสี่อัน ม่านบางนั้นให้แขวนไว้กับขอสำหรับเกี่ยวม่าน แล้วเอาหีบแห่งพยานนั้นเข้ามาไว้ข้างในม่านบัง และม่านบังนั้นจะเป็นที่แบ่งพลับพลาระหว่างที่บริสุทธิ์กับที่บริสุทธิ์ที่สุด ฝาปกปิดบาปนั้นให้ตั้งไว้บนหีบแห่งพยานในที่บริสุทธิ์ที่สุด จงตั้งโต๊ะไว้ข้างนอกม่านบังนั้นทางด้านเหนือของพลับพลา และจงตั้งคันประทีปไว้ที่ด้านทิศใต้ของพลับพลาให้อยู่ตรงข้ามกัน วงเล็บแปด ม่านกั้นทางเข้ากระโจม บทที่ยี่สิบหกข้อสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด เจ้าจงทำม่านกั้นที่ทางเข้ากระโจมนั้นด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และใยป่านฟั่นเกลียว ด้วยฝีมือช่างปัก ให้ทำเสาห้าต้นด้วยไม้ซิติมสำหรับแขวนม่านกั้นที่ทางเข้า แล้วหุ้มเสานั้นด้วยทองคำ ขอเกี่ยวที่เสานั้นจงทำด้วยทองคำ แล้วเจ้าจงหล่อฐานทองเหลืองห้าอันสำหรับรองรับเสานั้น